นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมจาริสุขังเสติสาตโว ดูลาสัมปุริสะตังหลายตั้งยิ่งใจหนุ่มเท่าจุงปะกา นะตั้งโสตาภาสาทหูดาฟังยังพระธรรมเทศนาดังจังได้ น้อมเทศนาสืบไปไปนาบันนี้แดนเตอพุทโธ โลกานาโถอันว่าพำปนให้เจ้าตนลำเลิศก็ลงมาถือเอากำเนิดในโลกา ภากฏในนกลาเมืองใหญ่นามจื่อใดว่ากปิลภวัตถุนกรสวนวัตโต นะผู้ทอนพ่อแม่เป็นเจ้าชื่อว่าสีสุนโทธนะกษัตรา มีแม่ชื่อมหาสลีมหามายาในกาลาหนอโปธาตนพระเสริฐเสด็จออกจากเมืองเลิศดุสิตา ในปีลากาเมืองเล่าก็เสด็จออกตองเต้าตองแม่มารดาเดือนอาสาฬหปุจา จมเจิญว่าเป็นวันคืนสิบห้าคำพำว่าเป็นวันพัดลำดับมา นั้นบ่ขาดเจ้าโพธิราชผิวผ่องมีลักษณะถูกต้องปอตา ส่วนสลีมหามายาตนแม่เจ็ดวันแผ่มาเติงนางบุญเรืองตนแม่ก็เทิง ซึ่งแก่มรณะไปส่วนเจ้าบัวคาย กุมารน้อยตนยอดซอยผิวใสก็จำเริญไว้ขึ้นใหญ่จึงได้ ชื่อว่าเจ้าสิทธัตถกุมารไวยาการขึ้นใหญ่อายุเจ้าได้สิบหกปี ยามนั้นก็เฮียนสีพระกุลดีไตเปตถึงอายุเจ้าเข้าเขตเศร้าเก้าปีเจ้าก็เสด็จลีลา จมไฟในสวนใหญ่อุนทยานก็ไปปบไปใส่ยัง จละการคนเฒ่าสวกไม่เต่าเตียวต่างห้องโอ้ยคาง ไปก่อนเจ้าสิทธาขี่รถผ่อนตัวตามจึงถามยัง นายสารถีดูเล่าว่าคนถือไม้เต้านั้นจือว่าใดหรือจายามนั้นสารถี ก็ไว้ว่าอันนี้ห้องว่าคนเฒ่าแก่มันบ่มีภัย ได้พ้นไปสร้างคนเจ้าก็จังมีแก่ตนคำจะลาไปจุคนคนทัดนั้นไปไปนาพระหนอฟ้าผู้ทอนก็ขึ้นรถเตียวจรสืบไปนาก็ไปปะใส่คน อันเป็นเปียที่โลกาเป็นตุขาลำบากยามนั้นเจ้าสิทธาก็จึงออกปากจะถามยังนายสารถีก็บอกตามคำกำหนดตามว่าอันนี้นาห้องเป็นคนนะมีพยาธิโลกาหากเป็นธรรมดาแต่ไส บ่มีภัยเว้นได้สังผู้ยิ่งใจมันบ่มีคนใด นอเว้นใดอันการจังเจมป่วยไข้ได้พยาธิเมื่อนั้นเจ้าสิทธาก็มาขนิ่งใจ ว่ากูนี่จังหนีหือพ้นจากพยาหมู่พยาธิสันใดแล้วก็พรากจากที่นั้นไป ยามนั้นก็ซ้ำหันใส่คนตายนอนเหยียดงาย นอนจัดลาตาเลืองสากกากปูนกัวมีตนตัวปองไก่มีน้ำหนองลาย นอนขี้สุกศอกลีตัวตะวันสาบเหม็นสางโอเนาอันนี้และเราปนห้องว่าสันใด ยามนั้นนายสารถีก็ขานคายนบขาบอันนี้ ก็ห้องว่าสากเน่าคนตายแม่นว่าเฮาตันตันตั้งหลายก็จังถึงซึ่งความตาย ไปบอกหล่อของข้างสักคนที่นั้นหนอตัสปน ก็ได้สันเดชนี้ไปสู่ยังภาษาทก็มาลำเปิงถึงอนิจจกรรมอันบ่มันบ่เตียงก็เอาเป็นกรรมฐานไปใจใจยามนั้นนางยโสธรางามแง่ก็ได้มาบังเกิดยังปุตรอันผู้หนึ่งชื่อว่าเจ้า ลาหุนส่วนว่าสิทธัตถ์ก็มาล่ำเปิงใจใจว่าจาง ได้เป็นบ่วงกองนองหัวใจลวดมีใจฮืออิ่มนายลติยา ในกลางคืนนั้นไปลุงเจ้าจึงเรียกเอายังสันตะอามาตย์ฮือรีบห้างยัง มามาไวยาจาสันตาอามาตย์ก็หูตันใจก็ไปห้างเอายัง มาตัวไวกันทกะยามนั้นสิทธัตถ์ก็เสด็จหลังคืนหลังมา อันมีสันตาอามาตย์แก้วก็กอดห่างมาแก้วแล้วก็เสด็จพรากออกจากปราสาทไป เมื่อยามปัจฉิมมาไว้ใกล้ลุงแจงเจ้าก็บอกอะไรยังลาจะสัมบัติตั้งเมียฮักและลูกน้อยก็ตัดอะไรหมดขาดจุอันอันจึงไปลอดห้องแม่น้ำเนรัญชลา อันเป็นน้ำแม่ใหญ่ในพระจันทร์เป่งขึ้นสิบห้าค่ำเจ้าก็เสด็จลงนั่งอยู่ฝั่งแม่น้ำก็เอาดาบแก้วมาตัดยังจากกายเกตเก่าเครื่องละเครื่องเปตเป็นพระราชาแล้วก็ทะลง ผ้ากาสายอมฝาดบวชเป็นสมณจาติดูงามเครื่องอัฐบริขาร ตามพรังพร้อมบวชเป็นสมณบาลจมจืนเสมอเดือนเหมือนดังลำแล้วตื่นได้เงินหมื่นคำแสน ยังมีในวันหนึ่งเจ้าก็ไปบิณฑบาตในคุ้มแห่งพญาปิมพิสารยามนั้นพญาเจ้า ก็ยินอัศจรรย์มากนังจึงขออาราธนาฮือขึ้นเสวยลาดแตนเตายามนั้นพระพุทธเจ้า จึงบ่ฮับเอาส่วนพญาเจ้าปิมพิสารจึงไว้ปฏิญาณว่ากันว่าเจ้า สิทธัตถ์ได้ทลัดพญาแล้วขอนิมนต์มาโผดผู้ข้าเป็นปฐมะเบื้องต้นแด่เตอยามนั้นเจ้าสิทธัตถ์ก็อยู่อุลุเวลา ได้กระตำปั๊มเป่งไปตึงวันค่ำเจ้าก็ผ่อนเสียยังเข้าน้ำก็ไปปะใส่อาจารย์ตั้งหา ยามเมื่อหัวตีเขาก็โสมนัสยินดีก็เข้ามาต้อนรับเอาบริขารแล้วก็อยู่ปฏิบัติรักษา อุปถากบ่ขาดยามนั้นเจ้าก็กระทำทุกกิริยาได้ลำบากมีกายะอินทรีย์อันผอมเลือง ก็ยังบ่ได้ทลันพญาสัมปัญญูตญาณส่วนปัญจวัคคีย์ห้าตน ก็ปากันนายหนีไปส่วนสิทธัตถ์ก็บ่ละเสียยังความเปียรมีสมาธิตั้งมั่นปริกรรมบำเพ็งไปใจใจ ยามนั้นยังมีเตวดาก็มาตามฮักษาอยู่บ่ขาดเตวดาจึงขอนิมนต์ ได้ฉันอาหารยามนั้นก็เป็นพระเป็นเจ้าก็ฮับนิมนต์เปื้อบ่ฮือได้ขาดข้อปฏิบัติหวังไข่ทลัดพญาหันแลยามนั้นพญาอินตาตนกินสองสวรรค์ฟากฟ้าก็ได้เสด็จไหวนาลงมาก็มาดีดปิ่นแก้วสามสาย โดยอุปมาเปลี่ยนสายหัวตีตันก็ขึงฮือเข่งปานดังจักปุดจะขาดซ้ำมา บิดสายฮือยานกว่าเก่าแล้วก็ดีดเล่าบ่ปูนดีฟัง ยามนั้นแหมเล่าพญาอินตาก็ซ้ำมาคืนสายกลางฮือเข่งบ่ฮือหย่อนบ่ฮือยานก็มีเสียงอันม่วนเพราะไพวานยิ่งนังยามนั้นเจ้าสิทธัตถ์ก็มาหูในใจถึงอุปมาเสียงปินอันนั้นเจ้าก็ก้อยปฏิบัติบำเพ็งไป บ่ได้ขาดทลาบจนได้หกวัสสา ก็ได้เสด็จมาสู่ฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาก็เข้าไปนั่งอยู่ปืนเก้าไม้นิโคทโปสลาย ถึงเวลาลุงเจ้าก็มาฮับเอายังเข้ามาถูปายาตอันนางสุจาดานำมาถวายเป็นตานหากได้เป็นเข้าสี่สิบเก้ากอน กันว่าเจ้าชันแล้วก็เอาทลายคำอันนั้นอันใส่ยัง เข้ามาถูปายาตลอยไปสู่แม่น้ำก็ตั้งกำผาฐนาว่ากันกูจะได้ทลาดพญาสัมปัญญูตญาณเป็นเจ้าตนหนึ่งแล้วก็ฮือทลายคำใบนี้ไหลทางขึ้นไปบนฟองน้ำยามนั้นทลายคำก็ล้วนไหลขึ้นบน แล้วก็ตกจมลงซ้อนทลายคำแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อันได้ลอยไว้แต่ก่อนตั้งสามพระองค์ก็สมดังกำมังกำผาธนาบอกาดยามนั้นเจ้า สิทธัตถ์ก็เข้าไปสู่เก้าไม้โพธิลูกคาก็นั่งอยู่เสพสร้าง ภาวนายามนั้นโสธิยะพราหมณ์ก็นำเอา ยังยาคาแปดกำมือ ก็มาถวายแก่เจ้าสิทธัตถ์ก็ฮับเอาแล้วก็ไปสู่ปืนเก่ามหาโพธิงทลัดพญานั่งอยู่บนยาคาปู่เป็นอาสนะไหวนาไปสู่หนวันออกแล้วเจ้าสิทธัตถ์ก็มา ตั้งสัจจะอธิษฐานกันว่าเฮาจังได้ทลัดพญาสัมปัญญูตญาณเป็นพระพุทธเจ้าแล้วขอให้ญาคาอันนี้จุงได้บังเกิดกายเกิดเป็นแต้นแก้วปั้นลังการยามนั้นญาคานั้นก็บังเกิดขึ้นเป็นแต้นแก้วหากดูงามนอพุทธาก็เสด็จขึ้นนั่งแต้นแก้วอาสนะแล้วก็ตั้งกำสัจจา อธิษฐานในใจว่ายามเมื่อใด บ่ได้ทลัดหูยังอริยสัจจะตั้งสี่หูยังเยยยะธรรมอัตมาก็จังบรรลุจากตัดตินีไปในก็จังปั้มเป่งไปใจใจก็ได้ หูหลอดมักกยานในปีละกานั้นเล่าในเดือนวิสาขติถีขึ้นสิบห้าคำพำว่าบริสุทธิ์ข้าวผ่องหันแจ้งส่องในบุพอติตา อนาคตาปัจจุปนาได้ทลัดหูหอดยังมังกยานยามนั้นพญามารตนใจหานหาดหาวมันก็มีใจ เกียดก้าคอยโยนแล้วว่าเต้นแก้วอันนี้นา หากเป็นของข้าก็เข้ามาฮบข้าจริงเอายามนั้นเจ้าสิทธัตถ์ก็มีใจ บ่ไหวบ่หวั่นตั้งสมาธิมันสันดีแล้วก็ลำเปิงถึงปารมีอยู่ใจใจ อันตนใดอุทิศหยาดน้ำไว้เหนือดินยามนั้นแม่นางธรณีก็พากดออกมา มาหูดเอาเกศามวยเก่าฮือเป็นน้ำแม่ใหญ่หลั่งไหลทางตกลงมา ทั่วหมู่พญามารฮือแตกฮือมางบ่อาจตั้งตนอยู่ได้ ยามนั้นนาพญามารก็ลวดปังไปหนีไปแลเจ้าสิทธัตถ์ก็ได้เถิง ซึ่งทลัดพญาสัมปัญญูเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเจ้าก็อยู่อาศัยยังสัตตะเจ็ดครบถ้วนสี่สิบวันยามนั้นก็ยังมีปอกกาเกวียนห้าร้อยชื่อว่าตาปุตสะและภลิกะสองคนปีน้องก็มาลอดห้องแล้วก็เอายังเข้าสตุกรมาถวายปูจาพระพุทธเจ้าก็ชาญเข้าก็มีแลพระพุทธเจ้าก็จะเดินไปโผดยังปัญจวัคคีย์ห้าตนแล้วก็ได้สำแดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตรและอนันตลักขณสูตรส่วนปัญจวัคคีย์ห้าตนก็ลวดได้ทลัดทลองหูยังเยยหยะธรรมก็ปากันบวชลวดได้เถิงอรหันตาเจ้าตัดกิเลสปัญหาร้อยตัดตัณหาห้าร้อยตัดปัญหาห้าร้อยได้แล้วพระพุทธเจ้าก็ซ้ำมาลำเปิงหันยังสัตตาตั้งหลายอันติดของอยู่ในสงสารมีหลายประการประมาณว่าได้แสนโกดเจ้าจึงมีเมตตาใครภายโผดเอานำสันตโลกเข้าสู่นิพพานจึงจะเดินออกเทศนาธรรมโผดฝูงคนใหญ่น้อยให้เขาได้พ้นทุกข์ในสงสารนะพ่องก็ได้บวชเป็นภิกขุภิกขุณีพ่องก็ได้ตั้งอยู่เป็นอุปาสกาอุปาสิกามวลมากพระพุทธเจ้าได้เทศนาสอนคนและเทวดาเจ้าตั้งหลายทลาบต่อเต้าอายุเจ้าได้แปดสิบปีบัดนี้นาเลยพญามัจจุราธรรมมารมาไล่จำคุยเหลือขนาดพระพุทธเจ้าก็ถึงซึ่งอาปาทาได้เจ็บไข้มรณะความตายนี่นาก็มาจวนใส่อิดอ่อนกายาจึงเข้าไปยังอยู่ไม้ลังตังกูจักดาใกล้เข้าสู่นิพพานยามนั้นพระพุทธเจ้าก็มีเมตตาอะไรบ่แล้วก็เทศนาธรรมอยู่เจ้าเจ้าให้เป็นตีแล้วในปางสุดปางซอยแล้วก็สันเด่นเข้าสู่นิพพานไปเหลือไว้ยังศาสนาและสารูปเจ้า กับตังสถูปและเจดีย์กับตังธรรมแห่งพระพุทธเจ้านับได้แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์นะไว้ให้เป็นบริษัทสี่ได้เอามาประพฤติปฏิบัติตลาบต่อเต้ามาเถิงกาลบัดนี้แลนาพังกวาอันว่าพระพุทธเจ้า ละนึกหูแล้วยังอภิธรรมมาเจ็ดกัมปีในเรือนแก้วทวนเจ็ดวันด้วยญาณอันใดบัดนี้นาขอ อัญเจิญดวงญาณอันนั้นจุงมาตั้งอยู่ใน พุทธสารูปเจ้าองค์คำทลาบต่อเต่าเสียงหาปันพระวสานี้แด่เตอพระพุทธเจ้า ได้หูยังกุลอันนั้นอันใดแตบเก่าไม้อาจาปลานิโคตเจ็ดประการ กุณแห่งพระพุทธเจ้าตนนั้นขออังกาศอาราธนาเจ้าดวงญาณจุงมาตั้งอยู่ในพุทธปิมปาสารูปเจ้าองค์คำทลาบต่อเต้าห้าปันพระวสา นี้แด่เตนากุณอันใดอันพระพุทธเจ้าได้ปั๊มเป่งในสมุจลินทวนเจ็ดวันขออังกาศอาราธนาเอายังกุณอันนั้นจุงมาตั้งอยู่ในพุทธศาสนารูปเจ้าทลาบเสียงห้าปันพระวสาแด่เตอมหาพรหมอันได้เข้าไป อาราธนาพระพุทธเจ้าเทศนาธรรมขอจุงมาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้าองค์คำนี้แด่เตอทลาบเสียงห้าปันพระวสาภควาอันว่าพระพุทธเจ้าอยู่วัดสาในมิคทายาวันฮือเจ้าญาสากุลบุตรฮือบวชด้วยญาณปารมีอันใดบัดนี้นาขออัญเจิญดวงญาณอันนั้นจงมาตั้ง อยู่ในสารูปเจ้าปิมปานี้แด่เตอภควาอันว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จไปสู่เมืองกบิลพัสเพื่อสั่งสอน ยังหมู่ญาติกาได้สำแดงยมกะปฏิหารสยองขึ้นไปสู่ประตู ละอากาศกลางหาวเตียวจงคมในวิมานแก้วบนอากาศด้วยญาณอันใด บัดนี้นาขออัญเชิญญาณอันนั้นจงมาตั้งอยู่ในสารูปเจ้าปิมปานี้แด่เตอพระมหาสารีบุตรเห็นเจ้ามาถามยังพุทธจาฮีตพระพุทธเจ้าจึงเทศนาจริวัตปฏิกะโดยญาณอันใด ขออัญเชิญญาณอันนั้นจงมาตั้งอยู่ในพุทธศาสนาจงมาตั้งอยู่ในพุทธศารูปเจ้านี้เสียงห้าปันภวสาแด่เตอพระพุทธเจ้า ได้ผจญผาแปยังพญามารเสด็จลงมาจากอากาศนั่งอยู่เหนืออาสนะอันพระเสริฐที่เก้าไม้ม่วงแล้วก็เทศนาธรรมแก่พญาเจ้าสักยราชให้เขาตั้งหลายได้ไหว้ตนด้วยญาณบารมีอันใดบัดนี้นาขออัญเชิญดวงญาณอันนั้นจุงมาตั้งอยู่ใน พุทธเจ้าสารูปเจ้านี้แด่เตอพระพุทธเจ้าผาลบเอายังฝนหาโปกขลปัดฝนแสนหาก็มาเทศนายัง มหาเวสสันตราจากะในกาลยามนั้นโดยญาณอันใด ขอญาณอันนั้นจงมาตั้งอยู่ในพุทธปิมปาสารูปเจ้าทลาบต่อเต้าห้าปันภวสาเดตเตอพระพุทธเจ้าได้เสด็จไปสู่เมืองสาวัตถียังอยู่ในป่าเจตวันอารามพระตนงาม ก็มีมหากรุณาหับเอาอารามแห่งนายอนาถาปิณฑิกัสสะแล้วก็เทศนาธรรมโผดคนและเทวดาตั้งหลายขอธรรมอันนั้นจงมาตั้งอยู่ในสารูปเจ้าปิมปานิเตอพระพุทธเจ้าเทศนาธรรมเป็นหิตะเป็นกุลแก่สัตว์ตั้งหลาย ขอธรรมอันนั้นจงมาตั้งอยู่ในสารูปเจ้าปิมปาทลาบต่อเต้าห้าปันภวสาเดตเตอพุทโธ พระพุทธเจ้าได้กระทำพุทธวรกิจอันผาเสริฐแล้วก็เทศนาธรรม บัดนี้นา ขอ อัญเชิญดวงธรรมตั้งมวลฝูงนั้นจงมาตั้งอยู่ในสารูปเจ้าปิมปาอย่าได้เศษสลอพระก็ตั้งไว้แล้วยังกุลบุตรบวชอยู่ในกอง อันผาเสริฐเป็นปฐมหัวตีเทวดาตั้งหลาย ยังคนก็ดีอันมีกับด้วยพญาอินทร์พญาพรหมกับด้วยพญามารขอขอ เตวดาเจ้าตั้งหลายมวลฝูงนั้นจุงมาหักษา ยังสารูปเจ้าปิมปาองค์นี้ทลาบต่อเต้าห้าปันพระวสา หักษากับธาตุเจ้าเจดีย์หักษาอันด้วยศาสนาทลาบสืบไปไปหน้าให้เป็นประโยชนะแก่คนและเทวดาเจ้าตั้งหลาย ทลาบต่อเต้าแห่ปันภวสานิเตกุลแห่งพระพุทธเจ้า กุลแห่งพระสัทธรรมเจ้ากุลแห่งพระสังฆเจ้าได้ปั๊มเป่งปารมีแล้วมีด้วยพระการสันใด บาดนี้นะก็ขออัญเชิญเอายังกุลแห่งพระแก้วเจ้าทั้งสามพระการจงมาคุ้มครองหักษายังอุปาสกะอุปาสิกายิ่งใจ น้อยใหญ่ให้ได้อยู่สุขกายและสุขใจ อยู่กำจูวลพุทธศาสนาไป ทลาบต่อเต่าห้าปันปีภวสานั้นแด่เตตัสสะวะละญาณัง พุทธาภิเษกะสมันตังนิธิตัง ขีญาอันเตเตสนาเอายังธรรมพุทธาภิเษกเหียกญาณก็บังกมมาสมเลตสะเด
สาธุ